จะทำการเลือกตั้ง ให้ไม่สุจริตโดยการปลอมแปลงบัตรเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจับได้ง่ายๆว่าบัตรของท่านบัตรจริงหรือบัตรปลอม สวัสดีครับผมอาจารย์สมชัย ศรีสุทธิยากรครับ กลับมาพบกันครับในคลิปวิดีโอชุดการเมืองเรื่องง่าย เป็นคลิปวิดีโอเพื่อต้องการที่จะสร้างความเข้าใจให้แก่คนไทยครับในเรื่องราวทางการเมืองโดยใช้ภาษาที่ง่ายๆสื่อสารกันให้เข้าใจได้โดยไม่ยาก เรื่องราวต่างๆทางการเมืองเนี่ยอาจจะมีความสลับซับซ้อนนะครับมีเรื่องซึ่งอาจจะลึกซึ้งนะครับแล้วก็ไม่มีการเผยแพร่กัน ผมก็จะใช้คลิปวิดีโอชุดนี้แหละครับเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางการเมืองให้แก่ประชาชนคนไทยครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความลับของบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับเวลาเราไปออกเสียงเลือกตั้ง นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าแจกบัตรกระดาษมา1ใบ2ใบแล้วแต่นะครับอันนี้ ถามว่ามันมีรายละเอียดต่างๆที่สมควรรู้สมควรที่จะเข้าใจนะครับจะได้ทันเขาอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกว่า บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงเจตนาของประชาชนครับว่าประชาชนเนี่ย ต้องการที่จะเลือกผู้สมัครนะคนใด หรือเลือกพรรคการเมืองพรรคใด มีความปรารถนา ที่อยากจะให้ใครเข้ามาปกครองประเทศเป็นผู้บริหารบ้านเมืองของเราเพราะฉะนั้นการสื่อสารของเราเนี่ย เราจึงใช้รูปแบบของบัตรนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในต่างประเทศหลายต่อหลายที่เนี่ยบัตรจะเป็นเพียงแค่ทางเลือกทางหนึ่งนะครับแต่จะมีรูปแบบอื่นๆที่อาจจะใช้ได้อีกเช่นอาจจะเป็นการเลือกผ่านเครื่องลงคะแนนออกเสียงเลือกตั้งนะเรียกว่า voting machine หรืออาจจะเป็นการเลือกตั้งทางไปรษณีย์ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาจจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับก็จะมีรูปแบบหลากหลาย หลายอย่างทีเดียวแต่ของไทยเนี่ยเราก็ยังใช้รูปแบบของบัตรเป็นรูปแบบหลักนะครับรูปแบบเดียวอยู่นะครับ เรื่องอื่นๆเนี่ยที่ว่าจะเป็น voting machine ก็ดีหรือจะเป็น internet voting ก็ดีเนี่ยก็ยังอยู่ในโครงการกกต.ก็ยังไม่ได้กล้าที่จะออกมาใช้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนักนะครับ ตัวสาระสำคัญของบัตรเลือกตั้งเนี่ย เวลาไปดูในบัตรเนี่ยแน่นอนครับมันต้องมีหมายเลขที่จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกใคร และถ้าดีกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีชื่อพรรคประกอบด้วยมีโลโก้พรรคประกอบด้วยหรือถ้าดีกว่านั้นอีกมีชื่อของผู้สมัครด้วยก็ยิ่งดีนะครับหลายที่นะในโลกนี้เนี่ยเวลาเขาเลือกเขามีชื่อผู้สมัครอยู่ในบัตรเลือกตั้งเลยนะครับนะเพราะนั้นประชาชนจะได้ไม่กาผิดอันนี้ก็คือสาระของบัตรเลือกตั้งแต่ว่าจะใส่มากใส่น้อยเนี่ย ก็แล้วแต่กกต.แต่ละประเทศนะครับว่าเขาคิดว่ารูปแบบบัตรของเขาเนี่ยควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่หลักการก็คือว่ามันต้องสื่อให้เห็นครับว่าเราปรารถนาจะเลือกใครแล้วก็เพื่อที่จะเลือกไม่ผิดตัว ในขณะเดียวกันนะครับบัตรเลือกตั้งเองก็ต้องมีกลไกบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ ผู้ออกเสียงเนี่ยเกิดความรู้สึกมั่นใจครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเลือกไปเนี่ยมันเป็นบัตรจริงนะฮะหรือไม่โดนเรียกว่าวิชามารเอาบัตรปลอมมาใส่บัตรมาใส่หีบบัตรเพื่อที่จะทำให้เกิดการชนะในการเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการเบื้องต้นของการออกแบบบัตรเลือกตั้งนะครับ มาดูหน้าตาของบัตรเลือกตั้ง ของต่างประเทศกัน อันนี้ของอเมริกานะครับ สังเกตดูนะครับเขาจะมีชื่อของผู้สมัครคือประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับว่าเอ๊ะ พรรคนี้เนี่ยเสนอใครใครเป็นประธานาธิบดีใครเป็นรองประธานาธิบดีนะฮะหน้าตาของบัตรเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาซึ่งเหมือนกับกระดาษคำตอบนะครับข้อสอบปรนัยแล้วก็อเมริกาเนี่ยเวลาเขาเลือกเนี่ยเขาไม่ได้เลือกอย่างเดียวนะ เขาเลือกทีเป็น 10 อย่าง แล้วแต่แต่ละมลรัฐก็อาจจะมีความแตกต่างกัน อาจจะเลือกกรรมการ การศึกษาของจังหวัด อาจจะเลือก governor เลือก Senate นะครับ senator ก็คือหมายความว่าเลือกสสด้วยเลือกวุฒิสภาด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างก็คือว่ามีการเลือกหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งเดียว ก็จะทำให้ประชาชนสะดวกแล้วครับ เวลาออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะ4 ปีครั้งก็เลือกมันทุกอย่างไปพร้อม ๆ กัน ไม่เสียเวลายากหน่อยใช้เวลามากหน่อย ก็มีที่นั่งสบายๆ ให้ค่อยๆ ไปคิดให้ค่อยๆค่อยๆไปกรอกกัน จดโพยเข้าไปได้นะครับ คือเขาไม่ได้ห้ามเรื่องการที่จะเอาโพยเข้าไป ก็คือสามารถจดเข้าไปได้ว่าคุณอยากจะเลือกใคร เลือก president จะเลือกใคร เลือก governor จะเลือกใคร เลือกสสเนี่ย MP จะเลือกใคร เลือกสวเนี่ย Senate เนี่ย senator นี่จะเลือกใครอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาก็จะ มีนะฮะที่จะให้ประชาชนสามารถจดเข้าไปได้ นะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าการนับแบบนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องในการนับนะเป็น counting machine นะครับสังเกตดูเนี่ยกระดาษของเขาเนี่ยจะเป็นกระดาษเป็นกับกระดาษข้อสอบนะกระดาษคำตอบของข้อสอบปรนัยนะครับ ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ไปดูเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับเป็นการเลือกตั้งซึ่งต้องบอกว่าทึ่งพอสมควรครับน่าทึ่ง เพราะว่าเวลาบัตรเลือกตั้งเขาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับบัตรสมัยเก่าๆมากๆเลยนะครับ พิมพ์โดยเทคโนโลยีก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็การเลือกเนี่ยยังจะต้องเขียนชื่อของคนที่คุณตั้งใจจะเลือกลงไปด้วย นะฮะแต่ญี่ปุ่นแน่มากครับ นะฮะแม้เขียนชื่อก็ตามเนี่ยแต่เวลานับเนี่ยสามารถใช้เครื่องนะในการนับเขามีเครื่องที่สามารถที่จะอ่านลายมือและออกมาเป็นนะครับออกมาเป็นหมายเลขออกมาเป็นชื่อที่แท้ของผู้สมัครแต่ละคนแต่ละคนได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับ ผมเคยถามเขาว่า แล้วมันมีไหมที่อ่านไม่ออก มีไหมที่สะกดผิด มีไหมที่ประเภทว่าเขียนแล้วก็อาจจะเขียนไม่ครบ นามสกุลไม่ครบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชื่อผิดนามสกุลไม่ครบ เขาบอกมี เครื่องก็จะอ่านได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาจริงๆเนี่ยมันจะ reject ก็คือจะดีดออกมา แล้วก็ใช้คนในการที่จะมาอ่านตัดสินกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่านี่ก็คือความน่าทึ่งของบัตรเลือกตั้งของญี่ปุ่นนะครับว่าเขาใช้เขียนชื่อลงไปนะครับ ไม่ได้ใช้กาเบอร์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่ก็สามารถมีเครื่องในการที่จะอ่านลายมือของคนได้นะครับ ดูของประเทศเพื่อนบ้านเรา นี่ที่ฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้เป็นบัตรเลือกตั้งของสวนะครับ เลือกตั้งของสว senator นะครับ ซึ่ง การเลือกตั้งสวเนี่ยสังเกตดูนะครับเขาก็จะมี list รายชื่อสวเนี่ยเต็มไปหมดเลยของผู้สมัคร เขาบอกว่าให้ vote for 12 คือหมายความว่าให้ติ๊กชื่อ 12 ชื่อลงไป เพราะนั้นคนก็ต้องอ่านแล้วก็ติ๊ก เวลาติ๊กก็จะใช้ดินสอนะฮะ แรงเงาลงไปในช่องวงกลม แล้วก็กระดาษคำตอบเนี่ยกระดาษบัตรเลือกตั้งเนี่ยเหมือนกับกระดาษคำตอบ นั่นก็คือ จะต้องไปใช้เครื่องอ่านอิเล็กทรอนิกส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น counting machine เหมือนกับอเมริกา เราก็จะเห็นนะครับ เวลาที่เขาเลือกเสร็จเขาก็จะมาเป็นตั้งเลย แล้วก็เอากระดาษทั้งตั้งเนี่ยบัตรเลือกตั้งทั้งตั้งเนี่ย feed เข้าไปใส่เข้าไปในเครื่องอ่าน มันก็จะพับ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 ออกมาทีละใบทีละใบแล้วก็คะแนนก็ขึ้นมา อันนี้ก็คือต้องเชื่อถือ นะครับว่าระบบในการนับคะแนนของเขาเนี่ยเป็นระบบที่ทุกคนเชื่อถือนะว่าไม่มีการโกง ซึ่งก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์กันละตั้งแต่ก่อนหน้าการจัดการการเลือกตั้ง แล้วก็ต้องมีกรรมการสักขีพยานต่างๆ มาช่วยดูต่างๆ ว่าไม่มีการคดโกงกันเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา มาดูบัตรของประเทศไทยบ้าง บัตรของประเทศไทยเราจะคุ้นชินแบบนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราแก้รัฐธรรมนูญแล้วครับ ว่าจะเป็นบัตร2ใบนะครับ ใบหนึ่งเลือกคนที่รัก อีกใบหนึ่งเลือกพรรคที่ชอบ เพราะนั้นคนที่รักก็ต้องมีหมายเลขของผู้สมัครแต่ละคนแต่ละคน พรรคที่ชอบก็ต้องมีชื่อพรรคแล้วก็มีโลโก้พรรคนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับถ้าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยหมายเลขคนที่สังกัดพรรคกับหมายเลขพรรคจะเป็นหมายเลขเดียวกัน แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าเบอร์คนกับเบอร์พรรคจะได้เบอร์เดียวกันหรือไม่ อันนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรในร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับที่อาจจะแก้ไม่สะเด็ดน้ำแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดหมายเลขของคนกับหมายเลขของพรรคเป็นหมายเลขเดียวกันได้ อันนั้นเดี๋ยวรอคลิปถัดไปครับ เอาละครับ ถามว่าบัตรเลือกตั้งของไทยเนี่ยนะครับ เห็นรูปร่างหน้าตานะครับ อาจจะดูรู้สึกว่าไม่ได้ทันสมัยเลยนะครับ ต้องนับด้วยมือนะครับ ต้นทุนการพิมพ์นะครับ ต่อใบนี้ประมาณ 1 บาท ถามว่าทำไมต้อง 1 บาทคำตอบคือเรามีเทคโนโลยีในการพิมพ์ที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นกระบวนการในการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตในการเลือกตั้งนะครับไม่ต้องการให้เกิดบัตรปลอมนั่นเองนะครับความหมายคือแบบนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราจะทำบัตรเลือกตั้งเนี่ยกกต.เองเขาจะดูตั้งแต่ว่า 1 ต้องเลือกกระดาษที่พิมพ์นะครับซึ่งอาจจะหาได้ยากในท้องตลาดทั่วๆไป คุณไปหากระดาษซีร็อกซ์ทั่วๆไปเลยเนี่ยมันจะไม่เหมือนแล้วครับมันอาจจะมีเกรดมีเนื้อนะครับมีใยของกระดาษต่างๆที่อาจจะไม่เหมือนกันนี่คืออย่างที่ 1 อย่างที่ 2 คือแบบและสีเนี่ยจะต้องเป็นความลับแบบอาจจะเผยแพร่ แต่สีนี่ต้องเป็นความลับ เพราะว่าสีของบัตรเลือกตั้งจะเป็นสีอะไรเนี่ยไม่ควรจะเปิดเผยจนถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้านะครับนี่คือหลักที่เราปฏิบัติกันมาโดยตลอดแต่กกต.ชุดปัจจุบันนี้ท่านเผยแพร่ทั้งบัตรทั้งแบบทั้งสีเนี่ยก่อนหน้านะครับซึ่งผมเองยังไม่ทราบเหตุผลของท่านนะครับว่าทำไมท่านจึงเผยแพร่ก่อนล่วงหน้านะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นครับ เอาแค่แบบพอแต่สีนั้นขอให้เป็นความลับ และสีนั้นจะต้องเป็นการผสมกันระหว่างแม่สีต่างๆหลายๆแบบนะครับมีเฉดสีที่แตกต่างจากสีในท้องตลาดพอสมควร การบอกสีก่อนล่วงหน้าเนี่ยพี่แกเอาไปทำบัตรปลอมได้นะครับอันนี้ต้องระวัง อันถัดไปครับ บัตรเลือกตั้งของเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น watermark watermark คือลายน้ำ นะครับเหมือนกับแบงก์อะนะครับเวลาที่คุณไปส่องดูนะครับ เวลาเราส่องแบงก์ดูเนี่ยนะฮะเราใช้แสงเรียกว่าแสงเหนือม่วงหรืออุลตราไวโอเลตนะไอ้คล้ายๆหลอดไฟที่เราเรียกกันว่าเป็น black light นะเอาไปส่อง นะครับเวลาที่เขาตรวจว่าแบงก์จริงแบงก์ปลอมเนี่ย เอาเข้าไปส่องกับไฟที่เป็น black light หรืออุลตราไวโอเลตนะครับแสงเหนือม่วงเนี่ยมันก็จะเกิดลายน้ำลอยขึ้นมานะครับเด่นขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนี่คือแบบนี่คือตัวอย่างของแบงค์นะครับที่เขา มีการที่จะใช้แสงในการตรวจสอบบัตรเลือกตั้งของไทยมีครับมีสิ่งนี้อยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็น micro lettering คือตัวอักษรขนาดเล็ก นะครับ บัตรเลือกตั้งของไทยเนี่ยมีคุณภาพในการพิมพ์ ผมใช้คำว่า น้องๆแบงค์นะครับน้องๆธนบัตร ก็คือจะมีการซ่อนตัวอักษรตัวเล็กๆอยู่ภายในบัตรเลือกตั้ง ต้องใช้แว่นขยายในการส่องดู มาดูตัวอย่างนะฮะ micro lettering นะครับนี่คือตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า ในแบงค์เนี่ยในธนบัตรเนี่ย ถ้าเราเอาแว่นขยายที่มีกำลังสูงในการส่องดูเนี่ยเราจะเห็นตัวอักษรเล็กๆซ่อนอยู่ อันนี้ตัวอย่างแบงค์ของทางอินเดียนะฮะ ไปส่องที่ตรงทรงผมหรือว่าผมที่ข้างๆหูของมหาตมะคานธีเนี่ยเขาจะมีตัวเลข เป็นแบงค์พันก็มีตัวเลข100 1 1000 1000นะอยู่ ซ้อนๆกันอยู่ในข้างในนั้น อันนี้เรียกว่า micro lettering บัตรเลือกตั้งของไทยก็มี แต่พวกเราไม่เคยเห็น เพราะว่าพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาแว่นขยายไปส่อง เราจะมีสิทธิ์เพียงแค่รับบัตรมาตอนที่เลือกตั้งใช่ไหมฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปหย่อนใส่หีบ โดยเราไม่รู้เลยครับว่าในนั้นเนี่ยมันมีกลไกในการที่จะซ่อนตัวอักษรขนาดเล็กอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอามาตรวจพิสูจน์กันนะครับว่า บัตรดังกล่าวเนี่ยเป็นบัตรจริงหรือเป็นบัตรปลอม นอกจากนี้นะฮะ กกต.เนี่ยเขาก็จะมีรหัสที่เขาซ่อนอยู่ภายในบัตรเลือกตั้งแต่ละใบนะครับว่าบัตรเลือกตั้งที่ออกมาแต่ละแบบแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบางอย่าง ที่อาจจะกกต.บางคน หรือว่าฝ่ายที่จัดการการพิมพ์บางคนเนี่ยรู้ดีหรือว่าสร้างรหัสซ่อนไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมัยท่านยุวรัตน์กมลเวชเนี่ยนะฮะขออนุญาตเอ่ยถึงชื่อท่านนะฮะท่านบอกว่า ครุฑเนี่ย ตาครุฑที่อยู่บนบัตรเลือกตั้งของท่านเนี่ยท่านทำให้เล็บหายไปเล็บหนึ่งเพื่อที่จะสังเกตว่านี่คือบัตรจริง เพราะนั้นเวลาพิมพ์ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็น error หรือเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการพิมพ์ว่าครุฑเล็บหายไปเล็บหนึ่งแต่มาจากการที่ท่านสั่งเลยครับท่านบอกว่าบัตรของท่านเนี่ยครุฑจะไม่มีเล็บหนึ่งเล็บนะครับหายไปหนึ่งเล็บ อันนี้ก็คือเป็นรหัสที่ซ่อนไว้ ซึ่งกกต.แต่ละคนก็หรือว่าแต่ละชุดเนี่ยถ้าหากว่าใส่ใจก็จะทำสิ่งนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการตรวจพิสูจน์ครับว่าบัตรดังกล่าวเนี่ยเป็นบัตรจริง หรือเป็นบัตรปลอมนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าจ่ายตังค์มากก็ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไป เพราะว่ามันเป็นการใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์ขั้นสูง ผมเคยเห็นครับว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยเขาเอามาให้ดูนะครับ เราสามารถใช้อุปกรณ์ในการที่จะส่องลงไปบนบัตรเลือกตั้ง อุปกรณ์จะคล้ายๆปากกาด้ามหนึ่งนะฮะวางลงไปบนบัตรเลือกตั้ง แล้วมีเสียงที่จะพูดออกมานะครับ คือหมายความว่าเขาซ่อนรหัสเสียงไว้ แล้วถ้าเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปวางไปทาบนะฮะกดลงไปปั๊บนะแค่จิ้มลงไปปั๊บเนี่ยก็จะมีเสียงพูดออกมา จะพูดออกมาอะไรก็แล้วแต่กกต.หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ECT Thailand อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ก็จะเป็นลักษณะการที่จะพูดออกมาแล้วแต่จะกำหนดไว้นะครับ แต่อันนี้ก็ต้องแลกกันครับว่าถ้าเรายิ่งมีการใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นเนี่ยต้นทุนในการพิมพ์นะแล้วก็การที่จะหาโรงพิมพ์ที่มีศักยภาพในการพิมพ์เนี่ยก็จะยากลงแคบลงเรื่อยๆนะครับต้นทุนก็จะสูงขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเองนะครับ นะนี่เอาให้เห็นนะครับว่าตัวอย่างต่างๆเป็นยังไงบ้าง เวลาเราพิมพ์บัตรเลือกตั้ง มีมาตรการครับ ในการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยในการพิมพ์ ยกตัวอย่างเช่น อย่างที่หนึ่งเนี่ยกกต.พึง ผมใช้ว่าพึงเลยนะครับ ไม่เปิดเผย นะครับ รูปแบบและสีของบัตรเลือกตั้งก่อน วันเลือกตั้ง นะฮะวันไหนที่ประชาชนได้สัมผัสกับบัตรเลือกตั้งวันนั้นแหละครับจึงจะรู้สีนี่คือผมเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานที่กกต.ชุดทุกชุดนะฮะได้ทำมานะครับแต่ชุดปัจจุบันนี้ท่านก็รู้สึกว่าท่านยอมเปิดเผยก่อนนะครับอันนี้ก็อาจจะฝากไว้นะครับว่าเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังว่าไม่ควรที่จะเปิดเผยรูปแบบไม่เป็นไรครับแต่สีของบัตรน่าจะใช้สีอะไรเนี่ยให้ประชาชนเขารู้ในวันเลือกตั้งล่วงหน้าอันนั้นนะเร็วที่สุดนะครับ นะควรจะให้รู้ตอนนั้นไม่ควรจะให้รู้ก่อนหน้านั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการปลอมแปลงเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นปัญหาในการทุจริตการเลือกตั้งครับนี่คืออย่างที่1อย่างที่2คือสถานที่พิมพ์เนี่ย แม้ว่าจะมีการประมูลประกวดราคานะครับต้องทำโดยโปร่งใส นะแต่ว่าจะพิมพ์ที่ไหนเนี่ยอย่าไปบอกครับนะ บริษัทที่ได้ไปเขาจะมีหลายโรงพิมพ์แต่เขาใช้โรงพิมพ์ไหนอาคารไหนแท่นไหนนี่อย่าไปบอกอย่าไปเปิดเผยนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีการขัดขวางการจัดการเลือกตั้ง เขาเข้าไปทุบได้ถูกที่นะฮะอันนี้ก็เราก็เคยเกิดขึ้นเมื่อเหตุการณ์การเลือกตั้งเมื่อปี 2557 นะครับก็มีการไปทุบแท่นพิมพ์มีการไปทำให้แท่นพิมพ์เสียหายนะครับทำให้ไม่สามารถจะพิมพ์บัตรเลือกตั้งได้อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าหลักสำคัญคงไม่ได้กลัวทุบหรอกครับแต่กลัวว่าจะเกิดการรั่วไหลนะฮะและคนจะเข้าไปแทรกแซงนะครับ อันที่3คือการจัดเจ้าหน้าที่ครับที่จะไปดูแลการพิมพ์ตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้ก็กกต.ทำได้ดีครับ เวลามีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเนี่ยเขาจะจัดเวรยามเลย เอาเจ้าหน้าที่ของกกต.เนี่ยไปนอนค้างแรมค้างคืนที่โรงพิมพ์ตลอด 24 ชั่วโมงคอยตรวจนับเลยครับว่าการพิมพ์นะครับเหลือเศษเท่าไหร่กระดาษที่ออกมาถ้าเป็นบัตรเสียต่างๆเนี่ยจะต้องทำลายทิ้งนะครับมีหลักฐานในการทำลายที่ชัดเจนนะเซ็นรับเซ็นมอบต่างๆอันนั้นก็จะต้องเป็นไปด้วยความปลอดภัยเป็นไปด้วยความรอบคอบอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ดีแล้วของกกต.ระบบการขนส่งก็ต้องปลอดภัยครับเพราะว่าพิมพ์เสร็จ ต้องส่งไปยังจังหวัดต่างๆนะครับส่งไปยังเขตเลือกตั้งต่างๆหน่วยเลือกตั้งต่างๆดังนั้นเนี่ยระบบในการที่จะส่งก็ต้องวางแผนที่ดีนะมีเส้นทาง มีรถนำขบวนมีเจ้าหน้าที่ติดไปกับรถนะครับเพื่อที่จะยืนยันนะครับว่าไม่มีการสับเปลี่ยนไม่มีการที่จะออกไปหรือไม่มีการรั่วไหลต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการ นะครับมีระบบในการเก็บรักษาที่ปลอดภัยนะครับไปถึงแล้วเนี่ยจะเก็บที่ไหนส่วนใหญ่ก็อาศัยโรงพักนะเอาบัตรเลือกตั้งไปขังไว้ในคุกก่อนนะใส่ลูกกรงเหล็กแล้วก็ถึงเวลาปั๊บก็ค่อยไขกันออกมานะครับติดกล้องวงจรปิดไว้นะครับให้เห็นนะครับว่าใครเดินเข้าใครเดินออกต่างๆยังไงบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวังและพึงกระทำแล้วก็กกต.ไทยเขาก็ทำมาโดยตลอด นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายครับคือการตรวจนับทั้งก่อนและหลังนะครับก่อนก็ต้องนับส่งเท่าไหร่ จริงๆแล้วบัตรเลือกตั้งเนี่ยหลายคนบอกทำไมต้องพิมพ์เกินคำตอบคือต้องพิมพ์เกินครับเพราะว่า ในแต่ละหน่วยเนี่ยเขาจะมี คือต้องคิดไว้ก่อนว่าคนมาใช้สิทธิ์ 100% ไม่ว่าคนจะมาใช้สิทธิ์จริงๆแล้วจะถึงหรือไม่ถึงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนจะใช้สิทธิ์ประมาณ 70% ถูกไหมฮะ นะโดยหลักๆทั่วๆไปที่ผ่านมาแต่บัตรต้องพิมพ์ 100% และตอนนี้เนี่ยเนื่องจากบัตรเป็นเล่มเราฉีกเป็นใบไม่ได้ ถ้าหากว่าเกิน1คน2คนเลยก็แล้วแต่เนี่ยเกินเล่มขึ้นมานะฮะก็ต้องแจกไปทั้งเล่ม ดังนั้นเนี่ยจำนวนของการพิมพ์เนี่ยจะอยู่เกินที่100ไปประมาณสัก 5% นะครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่ปลอดภัย แต่แล้วแต่กกต.บางแห่งอาจจะไปถึง 10% ซึ่งความจริงไม่จำเป็นครับ ประมาณ 5% ก็น่าจะเพียงพอนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่จะต้องมีการตรวจนับกันตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังส่งคืนต่างๆเป็นอย่างไรครบถ้วนไม่ครบถ้วนอย่างไรบ้างนะต้องมีการเซ็นรับมีการเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรับผิดชอบ ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นความลับของบัตรเลือกตั้ง เรามาพูดกันเพื่อให้ประชาชนรู้นะครับและเกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าบัตรเลือกตั้งของไทยนั้นเนี่ยแม้จะดูรูปแบบง่ายๆก็ตามเนี่ยมันมีสิ่งต่างๆที่ซับซ้อนพอสมควรและปลอมยากมากครับนะครับนะจะทำการเลือกตั้ง ให้ไม่สุจริตโดยการปลอมแปลงบัตรเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจับได้ง่ายๆว่าบัตรของท่านบัตรจริงหรือบัตรปลอม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่แค่บัตรอย่างเดียวครับฝ่ายจัดการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขเป็นปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกัน นะบัตรดีบัตรจริงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าพี่แกสามารถเอาบัตรออกนอกหน่วยเลือกตั้งได้นะไปกาไปหมุนเวียนกันเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของการทุจริตในการเลือกตั้งซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมาพูดถึงว่าเทคนิคการทุจริตที่เขาทำกันเป็นอย่างไรให้พวกเราได้รู้เท่าทันกับฝ่ายการเมืองครับ คลิปวิดีโอชุดการเมืองเรื่องง่ายนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมตั้งใจจะทำให้พวกเราได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยภาษาที่ง่ายๆ ถ้าชอบสนใจกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับ